สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงจะทำที่รองกระทะนะคะ กระทะเหล็กเวลาที่เรายกมาตั้งใช่ไหมคะ ปกติถ้าจะเป็นแบบเหมือนจานกลางเงี้ยเราก็ต้องมีที่วางหรือว่าเราจะทานเองเงี้ยนะคะ หนิงก็บางทีก็ไม่ได้เอาออกจากกระทะนะคะ ไม่ได้เอาออกมาใส่จานอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีแบบอาหารพวกไข่คนหรือว่าอะไรเนี้ยมันก็จะติดกระทะเลยไม่ได้ขูดออกนะคะ ก็จะทานในกระทะเลย ทีนี้นะคะ เราก็จะต้องมีที่รองจาน รองกระทะใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยหนิงจะมีเขียงไม้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่า บางทีมันก็จะไม่เข้าชุดใช่ไหมกับอันนี้กับมือจับนะคะ ไหมเหลือด้วย ทีนี้ก็เลยจะนำมาถักนะคะ เป็นที่รองแบบง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือมันจะเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้นะ แต่ว่าให้เขาเลยออกมาจากกระทะนิดนึงนะคะ ฝากวางในนี้เลย อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็คือจะมีไหมผ้ายืดนะคะ 20 มิล แล้วก็เข็มนะคะ 7/0 นะคะ แล้วก็ที่คั่นลายเข็มเก็บงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถักเลยค่ะ พันไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ บิดนะคะ ให้ด้านสั้นอยู่ข้างบน พาดนะคะ จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ รวบ2ห่วง ดึงให้แน่น เสร็จแล้วก็ถักโซ่นะคะ 1 2 โซ่2นะคะ รวมกับตัวที่เรา ถักล็อกหลักไว้อันแรกนะคะ ก็เป็น3หลักนั่นเองนะคะ แล้วก็ถักนะคะ เป็นพอ1คอนะคะ ทั้งหมด10หลักในห่วงนี้นะคะ1 10หลักเนี่ยจะรวมกับตัวแรกตรงนี้นะคะ อันนี้คือแทนความสูงพอ1คอ1หลักนั่นเองค่ะ1นะคะ แล้วก็ 2 พันนะคะ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ รวบทีละ2หลักนะคะ พันจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา รวบทีละ2หลักแบบนี้นะคะ ถักไม่ต้องแน่นมากนะคะ ถักสบายๆเลย1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ 9 10นะคะ แล้วก็ ขั้นลายไว้ก่อน จับนะคะแบบนี้เลย แล้วก็ดึงด้านสั้นเข้าหาตัวนะคะ ต่อมานะคะ จบแถวนะคะ จบงานด้วยการรอหอนะคะ ในโซ่หลักที่3ที่เราขั้นลายไว้ตั้งแต่แรกนะคะ จิ้มลงไป งานที่ได้ก็จะมีลักษณะวงกลมนะคะ แล้วก็วิธีการถักแถวต่อไปนะคะ คือเราจะเพิ่มลายให้เขาขยายกว้างขึ้นเองนะคะ 1 2 3 ขั้นลายไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไป ถักนะคะ ก็ถักแถวต่อไปนะ เราก็จะเก็บไหมก่อนนะคะ เพราะว่าเนี้ยเดี๋ยวเราจะ ทำการ ถักทับนะคะ เก็บไหม หนิงจะพันตรงเข็มเนี่ย 1-2 ครั้งนะคะ เหมือนเราเย็บผ้าแล้วก็ทำปมล็อกไหมนั่นเองนะคะ แล้วก็จิ้มขึ้นมาให้อยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ ปึ๊บ ปลายเนี่ยปล่อยไว้เลยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องถักทับนะคะ อันนี้เราถักโซ่3แล้วนะคะ แล้วเราก็จะถักพอ1คอนะคะ พอ1คอเหมือนเดิม จิ้มลงไปในหลักเดียวกับที่เป็นโซ่3นะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ รวบ ทีละ2เหมือนเดิม พันนะคะ จิ้มลงไปในหลักถัดไปเลยนะคะ หลักถัดมา ข้างหลังก็ทับ ปลายไหมไปด้วยนะคะ ปลายที่เรา เริ่มต้นเมื่อกี้นะ แล้วก็ทุกๆหลักนะคะ ที่ถักเนี่ยในแถวนี้ เราจะถักพอ1คอ2ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกันนะ มันจะมีทั้งหมดนะคะ 20 หลักด้วยกันค่ะ สังเกตดูนะคะว่า ตัวนี้ตัวเข็มอะค่ะเขาไม่ได้หยอดกาวซิลิโคนมาให้เรานะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะเลื่อนนะคะ วิธีการก็คือให้กดลงแบบนี้นะคะ ก็จะสั้นลงมาแล้วนะ คือปกติด้ามซิลิโคนนะคะ เขาจะไม่มีการหยอด กาวมาให้เรามันมีน้อยมากเลยอะที่บางยี่ห้อใช่ไหมคะที่แบบ หยอดมาแต่หนิงรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค เพราะว่ามันจะปรับตัวความยาวให้มันเหมาะกับไหมไม่ได้นะคะ บางทีมันได้มาแล้วเหมือนถักไม่ถนัดอะไรเงี้ยค่ะหนิงก็เลยไม่ได้หยอดกาวในส่วนที่หนิงจะใช้นะคะ เราห่อในโซ่หลักที่3เมื่อกี้หนิงก็ ลืมขั้นลายนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ในแถวนี้เราจะได้20หลักใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็จะขยายขนาดจะขยายขึ้นนะคะ แถวต่อมานะคะ ถักโซ่3เหมือนเดิม ขั้นลายนะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่นะ เพราะว่าบางทีเราก็งงว่าเราจะนับ โซ่ไหนเป็นโซ่ที่3หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือถัก1 2 3เสร็จขั้นไว้เลยนะคะ แล้วก็ หลักต่อมานะคะ อันนี้ เรานับเป็นหลักแรก หลักที่2นะคะ เราก็จะถักพอ1คอ2ครั้งค่ะ ลงในหลักเดียวกันนะคะ มันจะเป็นการขยายขนาดของงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ก็คือพอ1คอ1ครั้งนะคะ เดี่ยวนะคะ1หลัก แล้วก็ พอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกันในหลักถัดมานะคะ หรือว่าคู่นั่นเองนะคะ สลับกันเลยนะคะ เดี่ยว1แล้วก็คู่1นะคะ ในแถวนี้จะได้ทั้งหมดนะคะ30หลักนะคะ ก็คือเวลา เพิ่มนะคะหนิงจะเฉลี่ยเพิ่มแบบนี้ ก็มันก็จะเพิ่มทีละ10หลัก10หลักในแต่ละแถวนะ แถวแรก10แถวที่2 20แถวที่3 30แบบนี้นะคะ อันนี้หนิงจะถักแบบง่ายๆแบบเน้นใช้งานจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ นี่อันนี้ก็มีต่อนะ ต่อมาค่ะ เดี่ยว หนิงจะดึงปลายไหมมาถักทับซะเลยนะคะ เดี่ยว คู่ เดี่ยว คู่ เดี่ยว คู่ เดี่ยวนะคะ แล้วก็ คู่หลักถัดมา เสร็จแล้วนะคะ ก็รอหอในโซ่หลักที่3ที่เรา คั่นลายไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ แถวต่อมานะคะ หนิงก็จะ ถักโซ่3เหมือนเดิม ต่อมาค่ะ ถักเดี่ยวนะคะ อีกหลักหนึ่งแล้วก็หลักถัดมาถักพอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ ในแถวนี้จะมีทั้งหมด40หลักนะคะ ก็คือเป็นเดี่ยว2แล้วก็คู่1ค่ะ เดี่ยว2 คู่หนึ่ง แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักเดี่ยวเดี่ยว2หลักแล้วก็คู่1หลักแบบนี้นะคะ เดี่ยว2คู่1ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้ทั้งหมด40หลักนะคะ ในแพทเทิร์นนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ ตอนจบงานนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ จบงานนะคะ ด้วยการรอหอเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นถักโซ่นะคะ 4 5 6 7 8 นะคะ แล้วก็รอหอ อ๋อขอโทษค่ะ แล้วก็รอหออีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับ เวลาซักนะคะ เราจะได้มีที่แขวน หรือถ้าไม่ทำก็ได้นะ เวลาซักก็ใช้ตัวหนีบหนีบได้ค่ะ เก็บปลายไหมหลังงานนะคะ ด้านหลังของงานถัก งานที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เราก็นำ กระทะนะคะมาวางได้เลย เนี่ยนะคะ ถักพอดีเลยหรือว่าใครจะถักใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ขนาด ก็ใช้ไหมไปไม่ถึง100กรัมนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้งานแบบง่ายๆเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้หนิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เอาไว้ติดตามคลิปใหม่ๆที่หนิงจะลงด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะ ซื้อได้ที่ ningsiri.com/shop หรือว่า NingSiri Crochet นะคะ มีปัญหาในการถักติดต่อสอบถามใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เห็นแล้วจะรีบเข้ามาตอบให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอ้อแล้วเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ